Saturday Talk ครับหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายกันนานมาก
กลับมาอีกแล้ว
เพราะเห็นติดงานหนักมากนะครับช่วงนี้
คือต่างคนต่างติดงาน
อืม
นี่ก็คือแบบเดือน
ออกต่างจังหวัด
ออกแรงจังหวัดสี่อาทิตย์ติด
<laughs> อืม
สี่ห้าอาทิตย์ติดอ่ะก็เป็นโอกาสอันดีที่
ใช่ ครับ
เราได้มาคุยกับพี่หินกันอีกรอบว่าทำไมพี่หินถึงซื้อ
ครับผม
iPhone เลือก iPhone 16 มากกว่า iPhone 16 Pro เครื่องนี้ พี่หินต้องชูแล้ว
ครับ อ่านี่
นี่ครับ
จะแว่ง
โอเค มา เรามาคุยกัน ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก็พูดกันตามตรงครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่คนเราจะเปลี่ยน iPhone กัน
อ่าใช่
เปลี่ยนมือถือกันซึ่งอ่ะเท่าที่ได้คุยกับพี่หินมาคือรอบเนี้ยก็คือปกติพี่หินเป็นคนเปลี่ยนทุกสองปีอยู่แล้ว
อืม ใช่ เปลี่ยนมือถือสองปี
นะเออนั้นเกริ่นให้ผมหน่อยว่าก่อนนั้นเนี่ยใช้อะไรมาบ้าง
โอเค ย้อนกลับไปตอนสมัยเพิ่งเรียนจบ มือถือที่ใช้ตอนนั้นก็คือ Google Pixel ห้า
ซึ่ง Google Pixel เป็นเครื่องที่ดีมาก
อืม
ปัญหาเดียวสำหรับผมนะกัน
อืม
หรือหลายคนผมว่าเรื่องเครื่องศูนย์ไทย
อ่าใช่ Google Pixel ห้า ไม่มีศูนย์ไทยจนถึงปัจจุบันที่เราถ่ายเนี่ยก็ยังไม่มีผู้ดูแลในไทย
ใช่คือไม่รู้ว่าหลายๆคนทันกันไหม
อืม
ช่วงที่มีศูนย์ไทยที่เป็นเครื่อง Google เลยที่เป็น Pure Google อ่ะ
อ่ามันจะชื่อว่า
มันคือ Nexus สี่
Nexus
Nexus ห้า
อืม
จาก แอล จี ป่ะ
แอล จี จำไม่ได้ช่วงนั้นมัน overlap ระหว่าง แอล จี กับ เอช ที ซี
ใช่ใช่ก็คือมันจะมีสี่กับห้าที่เข้าไทยที่เหลือก็
อืม อืม
bye bye
ใช่
นะครับ ซึ่งอ่ะก่อนอันนี้ใช้อะไรมาบ้างอ่ะ Pixel ห้า
Pixel ห้า
แล้วก็อะไรต่อ
แล้วหลังจากใช้ Pixel ห้า ไปได้ สอง ปีก็ไม่ได้เลิกใช้นะ แต่ว่าใช้การเพิ่มเอา
อ่า
ก็คือเพิ่มเครื่องสำรองและเครื่องทำงานเนี่ยเป็น
ครับ
iPhone เอส อี สามปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง
อืม
มันเปิดตัวมาช่วงประมาณต้นปีอ่ะประมาณกุมภามีนา
ครับ
แล้วก็กดล็อตแรกมาเลย พอรู้สึกว่าเป็นคนใช้โทรศัพท์ใหญ่ไม่ได้ ซึ่ง iPhone iPhone ตัวธรรมดากับ Pixel ห้า เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ย Pixel ห้า มันเล็กกว่า
อืม
แล้วพอจะให้ไปใช้ iPhone ตัวเต็มอ่ะ รู้สึกว่ามัน
เครื่องมันใหญ่เกิน
เครื่องมันใหญ่เกินตอนนั้นยังทำใจกับมือถือเครื่องใหญ่ไม่ได้
ครับ อ่า
ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ เอส อี สาม มันออกพอดี
อืม
แล้วเรายังติด Fingerprint อยู่
อ่า เอออันนี้ประเด็นดี
อ่าเรา เรายังติด Fingerprint อยู่ เพราะว่า Pixel ห้า
ครับ
ก็มี Fingerprint สแกนอยู่ข้างหลัง
ด้านหลัง อ่ะ อันนี้ขอแทรกแบบหนึ่ง
อืม
ด้านหน้ากับด้านหลัง Fingerprint ชอบอันไหนมากกว่า
ชอบด้านหน้า
เพราะว่า
เพราะว่าต่อให้เราคว่ำเราคว่ำเครื่องอยู่เงี้ย
อืม
แล้วเวลาเราจะเปิดเครื่องอ่ะ
สมมติวางเครื่องไว้ใช่ป่ะ
อ่า ปุ๊บ อย่างเงี้ย เราสามารถเอานิ้วลงไปแตะปุ๊บ แล้วเปิดเครื่องได้เลย
อ่า
อ่าถ้าเป็นด้านหลังของ Pixel ห้า ก็จะต้องยกขึ้นก่อน
ครับ
แล้วค่อยแตะด้านหลัง
ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
อืม
แล้ว เอส อี สามเสร็จก็คือจะมา iPhone 16 เลย
ใช่ ตอนแรกคุยกับเฟิร์ส อันนี้คุยกับเฟิร์สว่าถ้า เอส อี สี่ ออกนะ
ออกอ่า
ตอนมันควรจะออกประมาณแบบมีนา สองพันยี่สิบสี่
ก็คือจริงๆคือคนออกปีนี้แหละต้นปีไม่ออกจ้า
อืม ครับ ก็เลย อ่ะ มันครบ สอง ปีแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนมือถือใหม่และแต่ เอส อี ไม่ออก งั้นบอกเฟิร์สเลยว่า เฟิร์สงั้นปีเนี้ยจะเป็นปีแรกที่พี่จะขึ้น iPhone ตัวเต็ม
นี่
แต่จะเป็นตอนแรก แรกสุดเลยนะ ตอนที่แบบว่ารู้แล้วว่า เอส อี ไม่ออกเฟิร์สปีนี้พี่จะขึ้นไป iPhone Pro
เออ
พูดแบบเต็มปากเต็มคำ
เพราะว่าอันนี้แทรกมากันนะครับเหตุผลหลักก็คือเราคิดว่าถ้าไม่ใช่
อืม
Pro มันไม่จบสำหรับพี่หิน
ใช่
มันจะค้างคาใจ
ใช่ คิดว่าปีนี้ถ้าไม่ Pro คือด้วยความที่ตอน สิบห้า Pro กับไม่ Pro มันต่างกันเยอะมาก มันมีเรื่องไฟล์
อืม
RAW เข้ามาเกี่ยว
อ่าตัววิดีโอ
มันมีมันมีเรื่องสวิตช์กล้องไอตัวเอ้ยไม่ใช่สวิตช์กล้องไอตัว
Action Button นะครับ
action action button เข้ามา ซึ่งเราชอบอะไรที่มัน custom ได้มากกว่าไอ้ปุ่มที่มันตายอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าปีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ต่างกัน คือปีเนี้ยมันคง copy แบบ template เดิมก็คือเอา สิบหก กับ สิบหก Pro ต่างกันมากๆ
อ่า
แล้วก็ลงมาขาย แต่ผิดคาดไปหน่อย
มันดีขึ้นเยอะ
ปีนี้มันมัน สิบหก ธรรมดาเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ
อ่า
อืม ก็เลยขยับมาเป็นปีเนี้ยก็เลยเลือกเป็น สิบหก
ซึ่งอันเนี้ยเอออันเนี้ยโดยส่วนตัวอาจจะขอเถียงนิดนึง
อืม
คือไม่ได้บอกว่า iPhone สิบเอ่อ iPhone 16 กับ สิบหก Pro อ่ะมันต่างกันน้อยนะ
อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่า iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Pro อ่ะก็ต่างกันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะเรารู้สึกว่าเหตุผลที่เป็นปัจจัยให้ซื้อ
อืม
iPhone สิบห้า หลักๆอ่ะหรือ iPhone ในยุค iPhone สิบห้า เลยอ่ะไม่ใช่ฟีเจอร์ทุกๆอย่างไม่ใช่
อืม อืม
Action Button
อืม
แต่มันคือตัว Type C
อ่า ใช่ใช่พอร์ต Type C ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
เราเลยรู้สึกว่าจริงๆ iPhone สิบห้า ธรรมดา ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วไม่ต้องซื้อไม่คือเราไม่รู้สึกว่าตั้งแต่ iPhone สิบห้า แบบ
อืม
มันจะต่างกันขนาดนั้น ความเร็วฟีเจอร์พื้นฐานมันก็เหมือนกันหมด
ใช่
มันอาจจะมีฟีเจอร์ที่เป็น Pro จริงๆที่มันต่างกันแต่เราก็ไม่รู้สึกเป็นปัจจัยสำคัญ
อืม ใช่ ทีนี้อ่าทำไมถึงจบที่ iPhone สิบหกแล้วไม่ขึ้นไป
iPhone สิบหก
สิบหก Pro
ครับ
ตอนนั้นมันมีวันหนึ่งเฟิร์สขับรถมาหาที่บ้าน
ครับ
ไม่ไม่เราไม่ได้เจอกันที่บ้าน เราเจอกันที่ Starbucks
ใช่
อ่ะ
ตรง
เฟิร์สขับรถมาหา Starbucks แถวบ้านอ่ะแล้วเฟิร์สก็ยื่นมือถือสองเครื่องให้เป็น
เกษตร
iPhone 16 กับ iPhone 16 Pro
อ่า
ก็หยิบมา First impression อ่ะรู้สึกว่าตัวธรรมดาสวย
จริง นี่คือแบบ จริงๆรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนชอบสีและดีไซน์ iPhone ธรรมดามากกว่าแต่ประเด็นเดียวไม่ใช่จอ
ใช่ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ผมซื้อ ซื้อตัว Pro
อืม
คือเลนส์ tele
อ่ะมีเลนส์ tele เข้ามา
ใช่
อ่ะเลนส์ tele ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยว
อ่าได้
คาดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องเลนส์ tele เว็บแรกที่จับแล้ว
ครับ
happy คือ happy กับ สิบหก ธรรมดา
อืม
หลังจากนั้นก็ลอง test เรื่องที่ตัวเองสนใจอย่างแรกเลยคือจอ
อยากลอง
หกสิบ เฮิร์ตซ์กับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
อ่า ต่างกันไหม ในความรู้สึก
ซึ่งในความรู้สึกพี่ที่ใช้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ของ Pixel มาแล้วลงไป
อ่า
หกสิบ เฮิร์ตซ์ของ เอส อี สาม มา
อืม
แล้วพอได้ไถสองตัวระหว่าง สิบหก กับ สิบหก Pro พร้อมกันพี่ไม่รู้สึกว่ามันต่างอันเนี้ยตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าตัวเองแม่ง sense ไม่ดี
อืม
แบบเฮ้ยเรามองไม่ออกจริงๆหรอว่าอันไหน หกสิบ อันไหน หนึ่งร้อยยี่สิบจนกระทั่งไปหาข้อมูลมาไม่ไม่เออ
ครับ เก้าสิบหรอ ว่า Pixel เก้าสิบ
ไม่ตอนนั้นสไลด์ของเฟิร์สไง สิบหกกับ
อ๋อสิบหก Pro โอเค
สิบหก Pro แล้วไม่รู้สึกถึงความต่าง
อ่า
ไปหาข้อมูลมาจนรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม
ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์อ่า
เออมันไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์มันถูกล็อกเหลือแปดสิบ
อืม
ประเด็นนั้นทำให้รู้สึกว่าตอนใช้งานอ่ะสำหรับเราอ่ะ
ไม่ได้มีผลเลยเลย
ไม่ไม่มีผล
เมื่อกี้ต่างกันยี่สิบเฮิร์ตซ์มันก็เหมือนคุณซื้อจอ
ใช่
คอมเก้าสิบเอ่อเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์
อ่ากับจอหกสิบเฮิร์ตซ์อะ
แล้ว ซึ่งจริงๆมันคือการหลอกตัวเองในความรู้สึกเรานะเอออย่ามาดราม่าใส่นะคือก็ตอบกลับนะ
ใช่ เออ เออ อืม
บอกเลยคือเราไม่รู้สึกมันต่างกันโดยเป็นนัยยะอะไรเงี้ยเพราะผมก็ใช้มีอุปกรณ์เดียวที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบในวันนี้คือ iPad
ใช่ อืมอ่าเพราะ iPad iPad First เป็น iPad Air สี่
หก
หก หกโล
เอ้ยห้าห้า
อ่า iPad Air ห้า
แม่แม่หก
โอเค
แล้วก็อ่ะ MacBook Pro สิบสี่นิ้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เราก็คือใช้คำว่ามีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม ไม่ได้เดือดร้อนกับหกสิบเฮิร์ตซ์ขนาดนั้น
ใช่ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนนะคือเราก็คงไม่ได้บอกว่าการตัดสินใจของเราหรือทักษะในการมองของเรามันถูก
อืม อืม
เออแต่ในความรู้สึกเรามันไม่ได้มีความต่างโดยเฉพาะการที่ Apple มันล็อกไม่ให้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบจากความเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ย
อืม ใช่มันมันใช้ได้ในบางกรณีแต่ไอกรณีที่ว่าเราไม่ได้ใช้
เออ อ่า
อย่างเล่นเกมที่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เราไม่ได้ใช้ iPhone เล่นเกม
ผมใช้
เกมที่เฟิร์สเล่นมีกี่เฟรม <laughs> กี่เฮิร์ตซ์
สามสามสิบอ่ะเนี่ยเก็บปุ๊บขังเลยเล่นมาอาทิตย์หนึ่งละ
เออ
อ่ะพูดไปผมขอเล่นเกมก่อน
อ่ะโอเคอ่ะจอหกสิบเฮิร์ตซ์ใช้ได้เพราะว่าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติมาก
อ่า
อ่าประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต่างกันก็คือตัวกล้อง tele
ครับ
กับการไม่มีกล้อง tele
อืม
ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่กับชีวิต
อืม
แต่ว่าปีเนี้ยพอ iPhone ตัว Pro อ่ะมันเปลี่ยนจาก สาม เอ็กซ์
ครับ
เป็น ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหม
ครับ
พี่อึดอัดกับ ห้า เอ็กซ์
อันนี้ agree มากๆ
อืม
เพราะว่าส่วนตัวใช้ สิบสี่ Pro สิบห้า Pro สิบหก Pro ใช้
อืม
ห้า เอ็กซ์ แล้วแบบโอเคมันจะมีสิ่งที่ชอบคือเวลาถ่าย landscape
ใช่
อันนี้ชอบมาก
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าคุณภาพแม่ง drop จากคูณสามมากๆอ่ะ
อืม
จากคนที่ใช้สิบ สิบห้า Pro มาอะไรเงี้ย
ใช่
เราหงุดหงิด
เพราะจำ feeling ตอนใช้ สาม เอ็กซ์ ใน สิบห้า Pro ของ First ได้ว่าเรา
อืม
happy กว่านี้มาก
ครับ
แล้วพอเอาไปถ่าย ห้า เอ็กซ์ มา
ครับ
เราไม่รู้สึกถึงความ happy ตรงนั้นแล้วมันกลายเป็นความอึดอัดที่เราต้องถอยเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ตอนจังหวะที่ตัดสินใจก็คือ ห้า เอ็กซ์ แม่งไม่ happy ว่ะ
ใช่
อย่างนี้ซื้อตัวธรรมดาไม่ดีกว่าหรอ
อื
ประหยัดเงินไปเป็นหมื่น
ม จริง
อืมก็เลยโอเค ห้าเอ็กซ์
ครับ
สาม เอ็กซ์ ไม่มีงั้นขอตัดไปที่ตัด
ครับ
tele ทิ้งไปเลยแล้วกัน
อ่า
อืมต่อมาคือเรื่องของไฟล์ RAW ของภาพนิ่งและวิดีโอ
ครับ
อันนี้คุยกับเฟิร์สบ่อยมากว่าถ้าเราจะถ่าย RAW หรือถ่ายอะไรจริงจังเราก็คงไม่หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
คือถามว่าใช้ใช้ iPhone
อืม
ถ่ายรูปดีไหมดีมาก
อืม
แต่ผมว่า iPhone มันเป็นอุปกรณ์ที่ point and shoot อะ
อืมอืม
เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเลยครับ
ใช่คือถ้าเราหยิบ iPhone ขึ้นมาถ่ายรูปอะเราอาจจะไม่ได้ต้องการรูปที่มันเอาไปแต่งต่อ
เราจะไม่ได้คาดหวังพวกนั้น
ใช่เราคาดหวังว่ารูปเนี่ยมันจะสวยจนเอาไปโพสต์ได้แทบจะทันที
ใช่อาจจะแบบ
อาจจะมี process นิดหน่อย
ปรับความสว่างอะไรเงี้ย
อืมแต่มันต้องแบบใกล้เคียงกับคำว่าลงได้ทันทีอ่ะ
ครับ
ก็เลยไฟล์ RAW เหรอไม่ได้มีเวลามานั่งแต่ง
อืม
ก็เลยมองข้ามเรื่องไฟล์ RAW ไฟล์ ProRes RAW Apple
ครับ
Log อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ข้ามไปเลยก็เลยมาจบที่ว่าซื้อ iPhone สิบหก ธรรมดาชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนกันมาก
อ่า
อืม
มีประเด็นไหนอีกอ่ะมีที่พูดมาก็คือเรื่องของหน้าจอเรื่องของ
เรื่องของ กล้อง
กล้อง
ทีนี้มาถึงเหตุผลของความเหมือนกันแล้วกัน
อ่า
ในด้านของความเหมือนปีนี้
ครับ
iPhone สิบหก ธรรมดาและ สิบหก Pro ให้สิ่งที่เหมือนกันคือ Camera Control
อ่า ใช่
ปกติแล้ว iPhone ถ้าถ้าไปดูรีวิวเขาก็จะบอกว่า iPhone ตัวธรรมดาจะได้เทคโนโลยีช้ากว่า iPhone ตัว Pro หนึ่งปี
หนึ่งปีก็คืออ่ะสมมติ สิบหก Pro ก็จะได้ในสิบเจ็ด
อืม ใช่
ซึ่งปีนี้เจ๋งมากเพราะว่าเอ่อชิปก็ได้
อืม
เอ สิบแปด เหมือนกันต่างกันแค่ Pro ไม่
ใช่ เป็นชิป
Pro
ใช่ เป็นชิปตัวใหม่
ครับ
อ่า เรื่องที่เหมือนกันก็คือ Camera Control ได้เหมือนกัน Action Button ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเอ่อ Type C ได้เหมือนกันแค่ speed ต่างกันก็คือถ้าตัวนี้รองรับ
อืม
ยู เอส บี สาม
อืม
ถ้าตัวธรรมดารองรับ
ยอสองแต่ว่า
ยู เอส บี สอง ซึ่งคนทั่วไปใช้อะไร AirDrop
ใช้ AirDrop
เออ
อ่าแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่มันให้มาเหมือนกันและ happy กับ ยู เอส บี ซี ของปีนี้ก็คือมันเป็น Display Port เหมือนกัน
อ่า ก็คือสามารถต่อจอได้
คือมัน
ซึ่งอันนี้ผมลองใน
ใช่
iPhone สิบหก ละ ก็สามารถทำได้ดี
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม อันนี้ก็
นี่คือนั่งเล่นเกมจริงจังนะเนี่ย
ใช่จริงจังมากตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำเรื่องของความเหมือนที่ทำให้เลือกซื้อแล้วกัน
อ่า ครับ
ก็คือ Camera Control
อืม
ได้ใช้เปิดกล้องเท่านั้น ก็ยังก็ยังมีได้ใช้
เอออันนี้ agree ก็คือเรารู้สึกว่าด้วยมือคนคำว่าเราสองคน
อ่ะ <laughs> นิ้วไปไม่ถึง
ปุ่มอะ นิ้วมัน นิ้วมัน นิ้วมันดูไม่ค่อยโอเคเว้ยคือ มันก็ถึงได้แหละ แต่มันจะมีความแบบพยายามเนาะ
อืม ใช่
นะครับ
ก็เลยมีก็ดีครับ
ครับ
ดีครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีเออ
ดีดีมากครับ
มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันแล้ว
นั่นก็คือ
แล้วแล้วเราชอบคือลำโพง
ทำไมอ่ะ
มีรอบหนึ่งจำได้ว่าที่เฟิร์สเอามาแล้วพี่เปิดลำโพงเพลงเดียวกันพร้อมกันพี่ก็นั่งฟังซ้ายขวา
ก็รอบนั้นแหละที่เราไปซาบัก
ใช่ แล้วพี่ฟังไม่ออกว่าลำโพงมันต่างกันตรงไหน
ต่างกันยังไง เออ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่หูเราด้านหรือว่า
ซึ่งเออซึ่งจริงๆต้องบอกว่าหลักๆผมว่าก็
หรือว่ามันดีเหมือนกัน
Apple มันทำลำโพงมาเหมือนกัน มันมันทำออกมาได้ดีหมดนะกัน
ก็คือ อืมก็เลย
นะครับ
เออ ถ้าลำโพงมันเหมือนกัน ก็ไม่มีเหตุผลอื่นแล้ว ก็โอเค ลงมา สิบหก ตัวธรรมดาได้สบายมาก
อืม ครับ นั่นแหละ แล้วก็จริงก็ไม่น่ามีอะไรที่มีความแตกต่างกันโดยชัดเจนอีกแล้ว
ครับผม อืม
เนาะ มีอะไรกันไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ
อืม
มีอุปกรณ์เสริมที่อยากแนะนำไหม
อุปกรณ์เสริมที่ใช้บ่อยมาก
ครับ
คืออันเนี้ยเหตุผลหนึ่งที่อัปเกรดมาเป็นตัวเต็มในปีเนี้ยเพราะว่าอุปกรณ์เสริมรอบตัวมันเป็น MagSafe
ครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าจะใช้ MagSafe ทำไงครับ
เคสครับ
ซื้อเคสที่เป็น MagSafe มาติด
ใช่
ซึ่งแปลว่าเราเราถอดเคสไม่ได้ <laughs> เราใช้แบบเครื่องเปลือยไม่ได้
ถอดได้ใช้ MagSafe ไม่ได้ ใช่เลย
ใช่ก็เลย
ซึ่งตอนนี้หลัง iPhone สิบ สิบสองไหม สิบสอง สิบสาม
สิบสอง สิบสาม ก็
ช่วงนั้นก็คือจะรองรับเจ้าตัว MagSafe แล้ว ซึ่ง
อืม
ในวันนี้ก็รองรับเจ้าตัวที่มีการชาร์จที่ คิว ไอ มันอะไร คีขี้
ไม่รู้ชี่ชาร์จ
เออ ชี่ ชี่ชาร์จสองแล้วก็รองรับ
อืม
สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวเก่าจะรองรับแค่ เจ็ดจุดห้า วัตต์
ใช่ก็
ประมาณนั้นก็ทำงานได้เร็วขึ้น แต่สุดท้ายผมว่าการชาร์จไร้สายก็เป็นการชาร์จที่ร้อนสุดๆอยู่ดี
ใช่
นะครับ
แต่ว่าด้วยประการทั้งปวงการชาร์จไร้สายเป็นเรื่องที่สะดวกครับ ก็เลยมี power bank ที่เป็น MagSafe
ครับผม
แล้วก็ MagSafe เนี่ยมันติดกระเป๋าตังค์ได้ด้วย
ใช่
ก็เลยมีกระเป๋าตังค์ที่เป็น MagSafe แล้วก็ใช้ Find My ได้ด้วย
อ่า
เผื่อกระเป๋าตังค์แบบหาไม่เจอ
อ่าตัวนี้ของอี เอส อาร์
อี เอส อาร์
ก็ทำงานได้เห็นการใช้งานแล้วแหละ ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานแล้วก็ราคาไม่ได้แรง
อืม
สามร้อย สี่ร้อย ป่ะ
ไม่ใช่เป็นพันอยู่
จริงเหรอ
<laughs> เป็นพัน จำได้ว่าหลักพัน
คือจริงๆอ่ะมันจะมี Move อีกตัวหนึ่งอ่ะซึ่งเราขึ้นคลิป
อืม
short ไปแล้วไปดูกันได้ตัวนั้นโอเคราคามันสองร้อย
อ่า เอ๊ะ
สามร้อยแล้วแต่ช่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ต้องถามว่าต้องการไฟล์ไมล์ไหม <laughs> ถ้าต้องการไฟล์ไมล์ตัวเนี้ยดี
ไม่แต่ แต่คือมันก็จะมีอีกหนึ่งตัวเทียบคือของ Morph
Morph จริง Morph เป็น
อันนั้นคือ
original
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่า Morph อะแม่เหล็กแรงมากแรงน่าจะแรงสุดเท่าที่ผมเคยลองละก็คือจะมีของ
อืม ใช่
Move ของอ่า อี เอส อาร์ แล้วก็ของ Morph
อืม
Move เออนะครับซึ่งจริงตัวนี้ก็แม่เหล็กดีกว่า
อืมครับ
Move
ใช่
อ้อยอีกคำถามหนึ่งที่อยากจะถามต่อเลย
ครับ อืม
พี่ใช้ขออนุญาตนะครับ เอส อีสาม
อืม
มา
อืม
แล้วก็มาตัวเนี้ยหงุดหงิดไหมในด้านของขนาดเพราะว่าพี่เป็นคนชอบจอเล็กเลย
อืม โอ้หงุดหงิด
เออขออนุญาตนะครับ
<laughs> คืออันเนี้ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ไม่ขึ้นไป plus หรือ Pro Max
ครับ
คือของเดิมอ่ะมือถือเครื่องเดิมอ่ะคือนิ้วโป้งอ่ะมันไปสุดขอบ
มันมัน มัน one hand operate จริงๆ
เออ แล้วก็ยังเป็นคนติดอยู่กับปุ่มอยู่
ครับ
ปุ่มเพื่อ unlock อ่ะ
ครับแต่วันนี้อยู่ที่ความชินละซึ่งอันนี้ขออนุญาตไม่ใช่คำว่าบ่นนะกัน
อืม
โดยส่วนตัวนะครับผมใช้ สิบสี่อ่ะสิบสาม สิบสี่ Pro สิบห้า Pro สิบหก Pro เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกที่ผมไม่สามารถ
อืม
one hand operate ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
คือตัวก่อนหน้ามัน หกจุดหนึ่ง นิ้วตัวนี้ หกจุดสาม
อืม
ผมไม่สามารถเอื้อมนิ้วไปอีกฝั่งหนึ่งได้เว้ย
อืม
โดยแบบไอ้นั่นแล้วอ่ะเออเรารู้สึกว่ามันมันมันหงุดหงิดนิดนึงโอเคแหละยูบอกว่ามันได้จอที่มันใหญ่ขึ้นแต่
อืม ใช่
มันก็เพิ่มมากับความที่
มัน
มันไม่ได้เว้ย
มันไปไม่ถึง
เออปีนี้เป็นปีที่หงุดหงิดเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองที่หงุดหงิดก็เลนส์ ห้า เอ คือคุณภาพแม่งแย่มากนะครับ สองสองหลักเรื่องนี้ที่แบบอยากบ่นมากๆสำหรับเจ้าตัว iPhone 16 Pro ซึ่ง
อืม
พี่หินตัดปัญหาของผมไปอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่มีคูณห้า
ใช่ไม่มีไอ
ไม่ต้องเครียด แล้วก็จริงๆเซ็นเซอร์หลักมันสี่สิบแปดล้านทำคูณสองมันคุณภาพแทบไม่ drop เลย
ใช่ เพราะถามว่าซูมด้วยดิจิตอลตอนนี้แย่ไหม ไม่
อืม
<laughs> เฉยๆ
ครับ
ครับ อ่ะเรื่องขนาดจอ
ประมาณนั้น
เรื่องขนาดเครื่องที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
อ่า มีผลกับความรู้สึกของคนใช้ มีผลกับความรู้สึกของคนชอบใช้มือถือเล็กอยู่ประมาณนึง
ใช่ ใช้คำว่าคนที่ชอบใช้มือถือ one hand operate นั่น
ใช่ใช่
นะครับประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะถามคือ
ครับ อืม
ราคาที่ได้มา
พี่ไม่กดส่วนลดเลย
กด Shopee
กด Shopee แต่ไม่กดส่วนลดเลย
ก็คือตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
ตอนนี้ สองห้าหก ซื้อสอง
นี
อัป่เกรดนิดนึง เพราะว่า
บวกค่ะสองพัน
อ่า
ป่ะหรือสามพัน
บวกอีก มัน สองเก้าเก้า เป็น
สามสามเก้า
สามสามเก้า
เออก็สี่พัน
ก็ บวกประมาณ สี่พัน สี่พัน นั้นเป็น สี่พัน ที่ไม่คุ้มครับ
สำหรับผม สี่พัน ให้มัน สี่พัน ได้คุ้มมากครับ
<laughs> อย่างแรกเลยคือ พี่ไม่เคยใช้มือถือจนเกิน หกสิบสี่ กิก
อย่างแรกเลยผมเป็นคนใช้มือถือทำงาน
ครับ
ฉะนั้นจะให้ดูตอนนี้ผมซื้อร้อยสองห้าหกใช่ไหมครับ
อ่ะเรา
ตอนนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิกแล้วเรียบร้อย
เราเปิดของเราดูกัน
ซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมคุ้มนะอันนี้แล้วแต่คนใช้แล้วแหละ
อ่า
technically
พี่ใช้ไป เจ็ดสิบสาม เอาเกินว่ะ <laughs> เกิน หกสิบสี่ ว่ะ ไม่แต่ปกติแล้วอ่ะถ้าถ้ามันไม่มีให้ใช้อ่ะแบบใช้แค่
ก็ก็ไม่ได้ใช้
ก็ใช้หกสิบสี่ตลอดอะไรเงี้ย
เออ ผมว่าพอความจุเยอะขึ้นจะทำให้สันดานเราคนเสียนะครับว่าเราจะไม่ลบ
ครับผม ใช่
เพราะว่าผมใช้ สองห้าหก เครื่องแรกคือเครื่องสิบห้า
อืม
Pro เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะกด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่ทัน <laughs> ก็เลยแบบเอาก็ได้ว่า สองห้าหก อะไรเงี้ย
อืม
ไม่มีเหตุผลเลยนะจริงๆ
เออ
มันดูอาจจะดูแปลกๆ
เฮ้ยไอ้กดไม่ทันก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าใครกดล็อตแรกๆจะกด iPhone 16 สีขาวหนึ่งสองแปดไม่ทันเหมือนกัน
ผมทันทุกอย่างเลย
พี่ไม่ทัน <laughs> แล้ว flashback flashback flashback
วันนั้นเว้ย ไม่ ฝากไง ไม่ฝากไง
<laughs> คือ
วันนั้น วันนั้นจำได้เลยว่าถ่ายรูปงานลูกค้าอยู่ที่สวนเบญบอกนางแบบว่ารอผมแป๊บหนึ่ง
อืม
จะกด iPhone
ใช่แล้วเฟิร์สก็ทักมาว่าพี่เอาด้วยไหมพี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่กลับบ้านไปกดเองขับรถอยู่จำได้ว่าวันนั้นพี่ขับรถอยู่แล้วพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่กลับไปกดเอง
เออ
ขับรถขับรถขับรถกลับมาถึงบ้านเปิดปุ๊บ
หมด
แล้วก็ทักหาเฟิร์สหมดว่ะเฟิร์ส
นั่นแหละ บอกแล้ว กดได้ไหมนะครับ นั่นแหละ
ก็ ก็เลยรอยาวไป
อืม
สองอาทิตย์ป่ะสองประมาณสองสามอาทิตย์อ่ะ
เออประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าปีนี้ supply ไม่ขาดถือว่ามา
อืมอืม
supply ค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับ
ใช่เติมเร็วมากปีนี้
ใช่ มาสรุปกันดีกว่า
อืม
สรุป happy ไหมกับ iPhone 16 คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไหม แล้วก็มีอะไรอยากได้ในรุ่นใหม่ไหมดีกว่า
อืม
ถามสามคำถามนี้ง่ายๆ
ถามว่าตอนนี้ happy ไหม happy มากเพราะว่าถึงแม้มันจะยังไม่ชินอันนี้เข้าใจว่าเป็นความไม่ชินของตัวเองนะเรื่องขนาดจอ
ครับอืม
แล้วก็เรื่องการพกพาอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าคิดว่าปรับตัวได้
ครับ
แล้วก็จอใหญ่ขึ้น
ครับ
ก็เลยเอาไปทำอย่างอื่นเช่นเอาไปเป็นจอมอนิเตอร์ให้กล้อง
อ่า
อันเนี้ยสำหรับคนที่ใช้กล้องที่ต่อแอปได้เนี่ย
ครับ
ก็ดี
อืม
แล้วก็เอาไปถ่ายรูปแล้วมองเห็นง่ายขึ้น
ครับ
บวกกับกล้องที่มีกล้อง wide สักที
อ่า
อ่ะสิ่งที่อัปเกรดใหญ่ๆจากเอส
เออวะ
อี มาคือ
แต่แต่วายผมใช้น้อยมากเลย
เออ Ultra Wide คือพี่เป็นคนชอบเลนส์ Ultra Wide มากพี่บอกกับเฟิร์สตลอดว่าเลนส์ตัวแรกที่พี่จะซื้อให้กล้องคือเลนส์
ครับ
Ultra Wide
ซึ่งก็ซื้อ สิบหก Viltrox
ใช่
นะครับ
ครับเรื่องแบตเตอรี่อันนี้สำคัญมากแบตเตอรี่ที่ทำให้ happy มากๆเลยคือแบตเตอรี่ของ เอส อี อ่ะมันอยู่ได้ไม่หมดวันมันจะอยู่
หมายถึงไม่เต็มวัน
ใช่มันจะอยู่ได้ประมาณถ้าไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะมันจะอยู่ได้ประมาณสิบสองชั่วโมง
ครับ
ถ้าใช้มันอยู่ได้ประมาณแปดชั่วโมง
อืม
ซึ่งมันน้อยมาก
ครับ
อืมส่วนตัวเนี้ยรวมใช้งานรวมทำทุกอย่างแล้วจะอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป๊ะอันนี้ประสบการณ์ที่ที่ที่ใช้ชีวิตมาคือด้วย scope งานตัวเองมัน
ประสบการณ์เราต่างกันพี่
อ่ะของเอาเป็นว่าชีวิตประจำวันพี่คือตื่นนอนมาไถเฟซแป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็เอามาชาร์จ
ครับ
เอามาชาร์จปุ๊บแล้วก็ขับรถไปทำงานเปิดเพลงเปิดพอดแคสต์
ซึ่งซึ่ง ซึ่งอยู่บนรถชาร์จไหม
ไม่ชาร์จ
อ่า
อ่าอยู่บนรถฟังพอดแคสต์ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งปุ๊บเข้าที่ทำงานก็ก็แทบไม่ได้หยิบมือถือแล้วเพราะว่า
ครับ รถติดจังอ่ะเราชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหติดชิบหาย ก็อยู่ออฟฟิศก็ไม่ค่อยได้หยิบมือถือก็จะใช้คอมทำงานแทน
อ่า โอเค
แล้วก็ตอนเที่ยงกินข้าวก็จะใช้คุยกับพี่พลอย
ครับ อืม
ทำนู่นทำนี่อ่ะ
ภรรเมียนะครับของพี่หินนะครับ
ครับผม แล้วก็ตอนบ่ายก็กลับมานั่งทำงานจะเปิดก็ตอนที่เฟิร์สทักแชทมาอะไรเงี้ย แบบมันมีอะไรด่วนหรอวะ
ผมไม่เล่า เออ
อ่าแล้วก็กลับบ้านเปิดเพลงฟังระหว่างกลับบ้าน
ครับ ครับ
พอถึงบ้านก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วก็จะข้ามกลับมาใช้ iPad แทน
ซึ่ง ซึ่งแบตเหลือเท่าไหร่สมมติถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลยถ้าสมมติว่าชาร์จของพี่พี่ limit ไว้เก้าสิบห้าต่อ
อ่า
ทุกครั้งที่ชาร์จจะไม่เกินเก้าสิบห้ากลับถึงบ้านตอนเย็นจะเหลือประมาณสี่สิบ
ครับครับ โอเค
แล้วก็ก่อนเข้านอนจะเหลือประมาณสามสิบ
ครับ
ตื่นนอนมาจะเหลือประมาณยี่สิบอืม
แล้วก็วนชาร์จ
แล้วก็วนชาร์จหลังตื่นนอนมา
โอเค ครับ เออเดี๋ยวช่วงนี้ผมคำนวณไม่ได้ ติดเกม
<laughs> เปิดเกมทั้งวัน
ใช่ นะครับ ประมาณนี้แหละก็ไม่น่ามีอะไรละสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับ อืมเอ้ยเรายังไม่ได้บอกว่าอ่ารุ่นหน้าอยากได้อะไร
อ๋ออยากได้อะไรครับ
อ่าอย่าเพิ่งปิดมา
รุ่นหน้าที่แปลว่าอะไร iPhone สิบเจ็ดถูกป่ะ
iPhone สิบเจ็ด ไม่รู้จะชื่อ iPhone สิบเจ็ด ไหมพูดไว้ทุกคลิปเลยนะเพราะว่าไม่รู้อารมณ์
มันก็ต้องชื่อ iPhone สิบเจ็ด
มันอาจจะไม่ชื่อ iPhone สิบเจ็ด ก็ได้ตอน S ยี่อะไรนะ เอส เก้า มันยังไม่ เอส สิบ มันยังไม่เป็น เอส สิบเอ็ด เลย
ซัมซุงอะนะ
เออแล้วตอน iPhone แปด มันยังไม่กลายเป็น iPhone เก้า เลย
ก็มันครบรอบสิบปี
เอ้ามันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ไอ้ ไอ้ขอโทษนะครับ อันนี้บ่นนิดนึง iPhone X ไม่คือ iPhone สิบเว้ยไม่ใช่ iPhone X มันคือเลขโรมัน
เออนั่นแหละ มัน iPhone สิบอ่ะมันยังมันยังไม่เป็น iPhone เก้า เลยก็เลย
แล้ว iPhone สิบ สิบ เอส ก็คือ iPhone สิบ เอส ไม่ใช่ iPhone เอ็กซ์
อ่า
เอส
อืมอ่ะก็เลยเดาว่าอ่ะใน iPhone รุ่นหน้าที่ไม่รู้จะชื่อสิบเจ็ดไหมแต่เรียกว่าสิบเจ็ดไปก่อนแล้วกัน
อ่า
iPhone สิบเจ็ดเนี่ยขอจอเก้าสิบเฮิร์ตซ์ที่ unlock ไว้เก้าสิบเฮิร์ตซ์ได้ไหม
ก็คือ fix ที่เก้าสิบ
ใช่
เพราะว่า
คือหกสิบไปแปดสิบไม่ค่อยเห็นหกสิบไปเก้าสิบไปเห็น
อ่า
อ่ะก็คือขยับมาเป็นเก้าสิบนิดนึง
นิดนึง ครับ
แล้วก็เลนส์ Ultra Wide อะครับสี่สิบแปดล้านให้หน่อยใช้บ่อยมาก
อ๋อโทษทีครับ
ไอ้นี่มันเป็นสี่สิบแปดอยู่แล้ว
ขอโทษคนที่ดูคลิปช็อตคลิปนั้นด้วยนะครับ คือกล้องวายมันดีขึ้นจริงๆครับจนไม่รู้ว่ามันสิบสองล้านนะครับ
ครับ
ขอโทษครับ
ไป unlock มันก่อน
นะครับ
ครับก็สองเรื่องเท่านี้แหละ
ก็นี่นะครับหมดละกับการพูดไปเรื่อยคลิปนี้นะครับ Saturday Talk
ครับผม ยาวมากฝากซาไปตัดไอ้ตรงที่พูดไม่ดีออกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใครที่อยาก เอ่อใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับสองคนที่เราน่าจะมีเวลาว่างอย่างมากขึ้น
อืม ใช่
แม้ว่าอาทิตย์นี้ผมจะไม่อยู่ยุ่งมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบินไปญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับแต่คลิปนี้น่าจะตัดทันญี่ปุ่นแหละ
ครับ ครับผม โอเคได้
นะก็ฝากกันมาได้ว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่แต่ถ้าใครอยากให้ใครอยากดู iPhone 16 vs 16 Pro นะครับไปดูช่องอื่นได้เลยครับช่องเราไม่ทำครับ
แต่เราไม่ทำจริงด้วยนะ
เราไม่ทำ
แป๊บนึงนะ
<laughs> เรายังไม่ได้ทำ
ขอดูหลังบ้านก่อน
ไปดูช่องอื่นไปพลางๆก่อนเดี๋ยวช่องเรามีเวลาแล้วทำให้
ไม่มี เออไม่มีไม่มีไม่มีจริงด้วย
<laughs> เอาชิบหายแล้ว
ไม่มีเนี่ยไม่มีเนี่ยนั่งดูหลังบ้านไม่มี
โอเค
เอ้ยเราก็ไม่ทำคอนเทนต์เราไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ iPhone เยอะเรามีแค่ Unbox สิบหก iPhone 16 Pro
อืม
รีวิว สิบหก Pro รีวิว iPhone สิบหก แล้วก็แนะนำอะแดปเตอร์ชาร์จสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับก็เดี๋ยวมี
อืม ครับ
topic อะไรเรามาคุยกันอีกที
ได้เลยโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับฝากติดตามวิทวิตพลอตนะครับทั้ง YouTube แล้วก็เพจวิทวิท
Facebook นะครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะเราใช้กล้องใหม่นะครับในการถ่าย
เอาว่ะ
กล้องใหม่คนอื่นนะไม่ใช่กล้องใหม่เราอันนี้ใช้
<laughs> ไป
อาร์ แปด นะครับแล้วก็ สิบห้าสามสิบ เลนส์แล้วก็ไมค์ Hollyland Lark เอ็ม ทู ตัวเด็ดตัวดังตัวที่โคตรพ่อโคตรแม่คุ้ม
สุด
คุ้มจริงนะครับประมาณนี้แหละไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับเจอกัน